สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีในมือเสาเลยครับผม กะวันหยุดครับมื้อนี้กะคือเก่าครับผมมีนัดกับจานอาร์ตครับ
ครับ
แล้วก็พิเศษก็นั่นครับผมพี่น้องมื้อนี้ต้อนรับอาจารย์เบียร์ครับผมหรือเซียนเบียร์ครับผมคุณครับผมนก เซียนนกสายเมืองครับผม <laughs> นกในเมืองนี่เซ็ตอาจารย์เบียร์มาเบิดแล้วสั่นมื้อนี้ลองสัมผัสธรรมศาสตร์ <laughs> มาต่อสังความครับผมพอมาเที่ยวก้อนหันเหี้ยว <laughs> ข้าใจยังไงพี่น้อง <laughs> เพิ่นเอาไม่สาวสแตนเลสมาต่อครับมาเดี๋ยวนี้แล้ว นกเขาไปแล้ว
สั่งเสาไหมแล้ว
นกเขาไปฟงหวังเบิดสั่นเหมือนมื้อนี้ก็เลยเอาสร้างสาวใหม่มาลองครับผม จารย์เบียร์นกฝึกมาสั่นจารย์อ้านนี่เป็นเจ้าองค์ดำสั่นของผมเป็นเพชรดำครับผมเอาไปลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้สิเป็นยังไง มีสีมีภูหมานบ่หมานบ่ครับผม ลุ้นน้ำกันครับนี่นกปลาขันอยู่นี่
ใส่แม่เบียร์ใส่ก่อนเลย
นกปลาเขาแล้วนะครับนกปลาเขาจะเพชรดำแล้วพี่น้อง เขาร่วมแล้วครับผม แต่ว่ายังบ่มีเสียงเถียงอยู่ เขาไปนั่งฟังเทศน์ว่าจังไง โอ้คู่แล้วครับคู่แล้วนกปลาคู่เสียงน้อยๆ เสียงนกปลาคู่ครับผม คู่สั่น เพชรดำคู่ครับ เอาในรุ่นแล้วพี่น้อง เนี่ยแต่ฟงออกนั่นแหละ เป็นไปตามคาดครับพี่น้องนกป้าฟงออกแล้ว ผมใช้ไว้ดีด้วยครับนกป้าตัวนี้พุ่นมาเนี่ย เขามาฟังได้แป๊บเดียวครับผม เสียงนกป้าครับเสียงเจ้าเพชรดำคู่ครับผมพี่น้อง น่าจะ ระยะประชิดตัวแล้วครับผม นกป้าเป็นนกเสียงน้อยๆครับคู่เสียงน้อยๆ นะครับผม เพชรดำเรียกแล้ว มีเสียงนกป่าอยู่ เสียงเจ้าเพชรดำคู่สันๆครับพี่น้อง คู่สันๆ คู่ตัวเดียวพร้อมครับ ตอนนี้ นี่ นกป่าเงียบแล้วครับผม อาจจะจึงครับผม เสียงเจ้าเพชรดำคู่ตัวเดียว เอา พอได้ลุ้นแล้วครับพี่น้อง คอนแรกสีแหกมันวะ ผมว่าได้ลุ้นแล้วครับพี่น้อง เจ้าเพชรดำเงียบครับวันนี้ นี่นกปลาไม่อยู่นี่นี่นกปลาคันนี่ตัวนี้บินมาเรียกอยู่นี่ เจ้าเพชรดำเงียบครับผม น่าจะมีลุ้นแล้วครับพี่น้องก็เงียบมั้งสิปกติเพิ่นสิบ่เงียบนะ เอาเดี๋ยวผมพาจอบพอไปเบิ่งครับ เป็นยังไงก็ได้ เงียบอยู่ครับ แต่ว่าซองยังบ่เห็นอยู่ ผมบ่ได้เอากล่องมานำพี่น้อง แต่ว่าเพชรดำเงียบครับผม นกปลาตัวนึงอยู่นี่ครับบินออกแล้ว คือบ่เห็นดิน คือเงียบ เอาเดี๋ยวผมพายางเข้าไปเบิ่งเลยนะครับพี่น้องเป็นได้ก็ได้ วันเมื่อวานก็ได้ เมื่อวานก็ไล่ออกนั่นแหละ หย่อนเสียง คือมิด คือมิด คือมิดอยู่พี่น้อง คือมิด คือบดิน เอา ขั้นฝาดบ่เห็นแล้วครับพี่น้องว้ายเรียบร้อยอีดี เรียบร้อยครับผม จัดแล้ว เต็มได้แหกมันมาแล้วครับผมดิ้นแล้ว เรียบร้อยไปตามจานแล้วครับผม นั่นเอา เดี๋ยวลงมาแล้วครับ ไปปลดที่รถพุ่นครับผม ลงมาแล้วครับพี่น้อง นะครับไปเขาบักขามพุ่นละ นั่น โอ้งามงามงาม ไม้นี่สีมีส่วนหลายสีมี ขนหนวดแมวด้วยครับพี่น้องขนแมวครับผม ไม้นี่ เอา คอยไปดูน้ำกันครับสิเป็นเสียงไหนมีเสียงไงครับเสียงหน่อยเข่าครับผมเสียงไงนี่สิเป็นอ่างควมหนึ่งครับผม เสียงหน่อยนี่บ่มีอ่าง เราหลู่นี่ครับเจ้าเพชรดำเอาสุดยอดครับผมมื้อนี้เดี๋ยวพาไปปลดรถพุ่นครับผม มาหอนรถแล้วครับพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่งาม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 อีดีครับผม ทีมงานกับเฝ้านก ไผ่นกมันอยู่ครับตอนนี้ ปูนครับผม ทีมงาน ไกลๆมันเอาเดี๋ยวผมปลดนกแล้วครับ ใส่ถุงใส่ไทยไว้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวสิใส่ขึ้นไหมลองเบิ่งใส่ใกล้ๆครับบ่ใส่ไกลปะนี่ใส่ใกล้ๆรถเลย นี่ครับออกมาแล้วครับพี่น้อง โอ้งามอยู่ครับงามอยู่เบิ่งไล่ปีก แน่นๆเลยครับผม งามอยู่งามอยู่สุดยอดเลย เอาแต้มแรกแหกมันมาแล้วครับผม รอลุ้นแต้มต่อไปครับพี่น้องเจ้าเพชรดำสิจัด ให้อีกบ่มื้อนี้ นกปลายังบ่ทันได้เข้ารวมครับพี่น้องเถียงอยู่ทั้งต้นนี่ครับผมใส่ไว้นี่ ทั้งจันอาร์ตทรงขาวมาแล้วนะครับจานเบียร์จัดแล้วครับพี่น้อง จานเบียร์จัดแล้วท่าน เรียบร้อยแล้วครับผมแต้มสองของทีมงานมื้อนี้ครับผม เดี๋ยวเพิ่นเสียมารถพี่ละแล้วค่อยไปเบิ่งน้ำกันครับผม พูนครับ จานเบียร์ ถือนกไปไว้ยางขามทงมาผุนครับผมพี่น้อง เอาเดี๋ยวจิมาปลดรถพี่ตี้บอกให้ยังไง ค่อยไปเบิ่งน้ำกันครับหน้าตาตนโตเฉลยจานเบียร์ครับผม มาแล้วครับเอ้ยสุดยอดครับวันนี้
สงสัยสิแพ้สายเมี่ยงเลยเว้ย
วันนี้วันนี้วันนี้เปิดซิ่งสำเร็จแล้วครับพี่น้องสายป่าจานเบียร์ สลองไม่สาวไหม เอ้ยเอาปลดดูเบิ่ง เสียงใดเสียงใด
เสียงกลาง
เสียงกลางเอาแขนนนตวนมาเลยพี่น้อง เอา
ปวดปวดปวด
ปลดปลดปลด นั่นเป็นยังไง
ผมไม่ใช่ห้องคันจนข้อแตก
เฮ้ย คักคักคักเอาปลดออกมาเบิ่ง มีสนหนวดมุ่งหนวดแมวบ่ปลานี้มันอยากพี่ขนหนวดแมวดิ เปิด สิ่งเลยมือนี้ อืม ช่วงสิปลดยากได้จาน
ข้างขาออกเรือออกเลย
อืมเอา เจ้าเพชรดำกับมื้อนี้ก็เล่นเล่นยุดยุดครับผมกัดพอดีแหละครับ <laughs> เป็นนกลง เอาสุดยอดยกโป้ได้ยันเอ้ยว่าแล้วครับผม เอาแต้มสองของทีมงานด้วยครับมื้อนี้แต้มสองแล้ว ใส่ถุงไว้สุดยอดสุดยอด
คืออ้างบ่เลยตัว ตัวอ้าง ตัวคู่อ้างบ่
แมน คู่อ้างเลยเพราะฉะนั้นเขาไปเสียงเงี้ยคู่อ้าง
เอาเดี๋ยวใส่
เอา รุ่นแต้มสามครับวันนี้สิมาบ่ ของผมนี่นกออกแล้วครับมานั่งฟังล่ำบนนึงแล้วก็ไปแล้ว เฝ้าไปธุระเอาสัน เดินทางใหญ่ไหมครับพี่น้องหมายนี่สรุปสองแต้มครับผม กะที่เหลือกับนกปลาบ่ค่อยสูมันได้กับสิพากันใหญ่ไม้ครับผมไป เดินทางต่อไปน้ำทางพี่ละ เดินทางมาหอดไม้ครับผม ก็เป็นโซนบ้านท่าเสียวแล้วครับนี่บ้านท่าเสียวตำบลสังค้อม อำเภอสังค้อมจังหวัดอุดรนะครับผม นี่ครับสภาพไม้ก็ได้ มีเสียงนกขันอยู่นี่ตัวนึง คู่พร้อมหรือไหมบ่ขันได้ซื้อพร้อม นี่กกมันถือมองนี่จานกกโพครับกกดูนี่ เอา เอา ลุ้นน้ำกันต่อครับพี่น้องแต้มสามสิมาบ่ <coughs> พุ่น จานเบียร์ไปสำรวจพื้นที่แล้ว ยังมานั่งแป๊บเดียวครับนกปลาเขารวมเจ้าเพชรดำอีกแล้วครับพี่น้อง คุณครับผมใช่คุณ คู่ละ เอานกปลากับคู่สูอยู่ครับเอาในรุ่นแต้มสามแล้วพี่น้อง นกจันอาร์ตยังบ่ใส่ขึ้นอยู่หาหมองใส่ว่าได้ใดสัน เอา คืออยู่ดิเต้น ว่ามันเต้นเขาใส่ซื้อเขาเนี่ยนะ
เสียงพะเนี่ยครับแตกเลย
ว่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเห็นพระวัมเข้าไปอยู่ซื้อพะเนียดพอดีพอดีแล้วก็เยี่ยมเลยป่ะนี่
เรียบร้อยแล้ว
น่าจะว่ารอดครับผมเรียบร้อยแล้วล่ะแต้มสามของทีมงานแล้วก็แต้มสองของเพชรดำนาซิมาแล้วครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวพาเขาไปเบิ้งกัน ไปจัดเบิ้งบ่ คู่ตัวเดียว <coughs> คู่ตัวเดียวครับตอนนี้ <coughs> มันเป็นบอลอดนะ จัดแบบด่วนๆให้อีกแล้ว
มันด่วนหลายมันดีแล้วมันบ่ด่วนสิ ฟังอารมณ์มันหนี
ขั้นขั้นเขาเร็วนี่เหยียบเร็วใครอยู่ขั้นไปฟังคารมนี่ส่วนมากจะดีดออกวัดครับ โอ้มันจัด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 เต็มเหลือเกินเลย เพชรดำนี่ โอ้หมงค่อยๆกับบ่ลงเนาะ
แล้วมันนี่
ของเอาเหาะเลยติ เอามาแล้วบ่คือจังได
มา
เปล่ายางบูเข้าไปคักหลาย
โอเค
แต่ว่าก็มิดนั่นแหละครับได้ยินเสียงคู่ใส่กันแล้วก็มิดไปเลย
มาเลย
นั่นบ่
นะมานี่หนาค่ะ
เอา เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเจ้า เรียบร้อยเจ้าเพชรดำครับผม แม่นบ่อาจารย์แต่ว่าเห็นพร้อมๆเข้าไปอยู่ดิ ดูดพร้อมๆเข้าไปซื้อพะเนียดนั่นน่ะ
มันหมกมันนั่นมันจะจะชี้ดอก
โอ้ยเรียบร้อยครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว ได้เรียบร้อยเต็มสองเพชรดำมาแล้ว ว่ามันนี่เฮ็ดจังไดคือจังโคตรทันล่ะ ยังบ่ทันได้คำอยู่ครับพี่น้องเที่ยงก็ยังบ่ได้เที่ยงอยู่ เอา โอ้ยเรียบร้อยเห็นแล้วครับเห็นแล้ว ฝุ่นตัวแม่พี่น้องแล้วเริ่ม นั่นเรียบร้อย พอดีจานอาร์ตอยู่รถครับได้ เลยใส่มาปลดนกให้เลยโอ้มาเอานกลงให้เลย เป็นจังไดบ่อยากใส่นกดีไร
บ่บ่ให้สิเสียเปรียบมึง
<laughs> นกดีๆขายกินเบิดแล้วครับตอนนี้เหลือแต่นกขี่ไล่ๆออกมา <laughs> ปีใหม่ บางปีใหม่ใส่เงินดักไว้ได้ว่าขายออกเบิดกับนกเก่งๆเฮ้ยเอาลงมาแล้วครับบัดนี้
ตามสูตรตามสูตร
นั่น จะไปขึ้นหลายใส่ง่ายๆ
ของเล่นของเล่นบ่ต้องไปซีเรียส
ลงมาแล้วครับอุ้ย เสียงไหนพูดละ คือจังไหนพูดละเขาเร็วเข้มเร็ว
กลางละ
เออเสียงกลาง ฟังเสียงคู่เลยเอายกปูนะอาจารย์ สุดยอดครับผมไปปลดยรถพุ่นละบัดนี้
ครับครับครับ
เอา โอ้แต้มสองของเพชรดำครับผม แต้มสามของทีมงาน
ไปไง
ไปฮอดรถพุ่นละบัดนี้ครับผมฮอดรถแล้วครับผมให้อาจารย์เบียร์ปลดให้ นั่น แต้มสองของเพชรดำครับผมแล้วก็แต้มสามของทีมงานมื้อนี้ นกจันเบียร์ก็ว่า นกรวมแล้วว่าสั้น
รวมร้านกหมาเนาะ
นกมันบ่
ผมไม่ทันได้ใส่หยังอยู่
<laughs> ไอ้มึงเขาปลดกันแล้วติ เอา สุดยอดสุดยอดสุดยอดมัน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 เอาใส่ถุงกันคนหางก็มีตัวนี้สังเกตเอา <coughs> เอาสุดยอดครับผม
ปีว่า
ไป เดี๋ยวรุ่นแต้มที่สี่ครับวันนี้พี่น้องเราจะใส่ขึ้นใกล้ๆเองละ น้ำมูนี่ละ เดินทางมาหอดอีกไหมครับผมพี่น้อง <coughs> ก็โซนบรรทัดเสียวครับผม ยังอยู่ในโซนบรรทัดเสียวตำบลสังความอยู่อำเภอสังความ นี่ครับนกปลาคันนี้ตัวนึง นี่ก็มีที่คุณก็มี เอา ทีมงานกำลังแยกย้ายกันใส่ครับผมตอนนี้
ร่องนี่ได้ตัว
เออเอาวิ่ให้เอา
ร่อง
ตอนนี้ตอนนี้ได้ขอได้ขอร้องแล้วครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่งบริษัทน้ำมูสันให้เอาซาตัวนี้สัน <laughs> นกดีๆขายกินหมดแล้ว <laughs> ทำใจครับทำใจ เอาตัวนี้ให้ลองซะครับสัน
เอาแม่ ยังมีได้สิบตัว
นี่ปลาคู่จนในป่าเลยครับผม เอาไปไปลุ้นกันครับจะเป็นยังไง
พอดีได้หัน
พอได้สูแล้วล่ะ
ได้หันได้หันโอเค
ไปลุ้นครับผม
เด้อนกตัว
เจ้าเพชรดำใส่พูดนะครับพี่น้อง ตอนนี้รุ่นแต้มสามครับผม นกปลาเข้าไปเทียงไปสู่แล้ว ได้ยินเสียงคู่กันแล้ว ก็บ่รู้ว่าร่วมหรือบ่หรือบ่ร่วมเพราะว่า ก็เป็นนกคู่หลายพอสมควรอยู่ครับเจ้าเพชรดำก็ได้ ตอนนี้อัดกันอยู่ใน อัดกันอยู่ครับ แต่มีนกปลาตัวนึงอยู่นี่ครับอยู่ปลาอยู่ข้านี่ ยินเสียงเรียกอยู่ถ้าตัวที่เข้าไปหันบ่แน่ใจว่ามีนกปลาเข้าไปหาเพิ่นบ่ จังได ยินเสียงคู่ครับผมอยู่ในต้นก็ได้ เอารุ่นแต้มสามของเจ้าเพชรดำครับผมโอ้รับครับพี่น้องเฝ้านก รับค่าเลย จานนั้นกับจานเบียร์ว่าเรียบร้อยแล้วสั้นเจ้าเพชรดำญี่ปุ่นครับผม ไปครับไปเอาเบิ้งลงกันครับผมขั้นใดก็เสียลงมาพี่ละ งัวเงี้ยแกขี้หูขี้ตาขึ้นมาครับพี่น้องโอ้ จานอาร์ตว่าได้แล้วสั้น จักแมนบ่แมน แต่นกก็บินออกพี่บินเข้าไปสองตัว โอ้เรียบร้อยอีหลี เห็นแล้วครับพี่น้อง ถึงอีหลี เพชรดำจัดอีกแล้วครับแต้มสามของเพชรดำแล้วพี่น้อง แต้มที่สี่ของทีมงานครับวันนี้ โอ้โหคักคักคักเพชรดำนี่ วันนี้คือหมานแทนบูล่ะ นกปลาบินลงไป ลุ่มหุ่น ว่ามัน เรียบร้อยแล้วดินปุ๊บป่วนแล้ว เดี๋ยวมา โอ้ย นี่โอ้เรียบร้อยอีดีครับพี่น้อง นะครับผม เอาเดี๋ยวผมก็มาให้เบิ้งข้างล่างกันนั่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 น เรียบร้อย จักตัวผู้ตัวเมียจักจังได ลงมาแล้วครับนี่เด้อครับต้นที่ใส่กันได เนี่ยเรียบร้อย เพชรดำสุดยอดอีดีมือนี่ สามแต้มแล้วครับผม อ๋อ สุดยอดสุดยอดเลยเพชรดำ ขั้นเป็นตัวไม้ก็สิเป็นเสียงกลางแล้วครับพี่น้องคู่หลายครับนกตัวนี้มีคัดมีหนุน คัดล่มดี ลูกปลาตัวนี้ขั้นเป็นตัวไม้ตัวที่มาไล่คู่อยู่นี่เด้อครับเด้อ เพราะผมก็รับไปตื่นนึงตื่นขึ้นมาอาจารย์อาร์ตว่าได้แล้วว่าสั่นบอกมาเอาเอาเดี๋ยวผมไปปลดอยู่รถพุ่นครับผม หอดรถแล้วครับผม ให้อาจารย์เบียร์ปลดให้ครับพี่น้อง โอ้ติดแต่ดนแล้วเด้เนาะ จุเลือด
นอนหลับได้สองตื่น
โอ้ย รับแล้วหัน โอ้งามอยู่น้องคนนี้ ขั้นเป็นตัวนั่นคู่หลายเด้ เนาะ
นี่ครับตัวนั้นคู่หลาย
คู่หลายคู่ดีเสียงมวนพร้อม นกเสียงกลาง เสียงกลางมันมวนเลยเหรอครับพี่น้อง เฮ็ดดีคู่หลาย เอา แต้มที่สี่ของทีมงานครับมื้อนี้ แล้วก็เป็นแต้มที่สามของเจ้าเพชรดำครับผมพี่น้อง ยังได้ไปซื้อถุงเขียวอยู่ สุดยอดเอายกโป้ได้จ้ะ โอ้ยสุดยอดครับผมเอาเก็บเข้าถุงเข้าไทยรุ่นแต้มต่อไปครับผมพี่น้องมื้อนี้หมานคักอีหลี
ใส่ดอมนะ
จานาดเอานกมาแล้วครับ กะล่อจานเบียร์เพิ่นเอานกลงแล้วก็จีบง่ายไหมครับพี่น้อง ง่ายไปอีกไหม เอาก็ได้รุ่นแต้มต่อไปครับผมแต้มที่หา ตอนนี้ก็สี่แต้มแล้วครับผมเจ้าเพชรดำจัดสามแล้ว นกฝึกจาน เบียร์จัดแต้มหนึ่งครับผม เอาค่อยไปรุ่นคลิปเออค่อยไปรุ่นไม้หนาครับผมสีมีแต้มเพิ่มบ่พี่น้อง
มันเอาลง
เดินทางมาเด็กไม้ครับพี่น้อง ขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับผมตามทางน้ำทางมาเรื่อยๆครับผม ตอนนี้กับทีมงานแยกย้ายกันใส่แล้วพูนจานเบียร์ จานอาร์ตย่างขึ้นไปนี่ครับผม ใส่ทั้งพุ่นฝั่งนั้นอาจจะเป็นฝั่งนั้น ผมก็ว่าติเลี่ยงๆไว้ว่าสิใส่แถวนี่แหละครับพี่น้องบ่ไกลจากรถ นี่ครับเจ้าเพชรดำก็ได้ เอาลงพักกันมากันครับเพิ่นเมื่อย อาจกันมาแต่เช้าๆ เอาเดี๋ยว หาต้นไทรแล้วก็ ค่อยมาลุ้นน้ำกันครับผมว่าสีหมานแต้ม ที่หาบ่พี่น้อง นกปลาอยู่ทั้งทั้งต้นเหลืองๆพี่นะครับสูงๆพี่ครับผมใส่ตั้มๆเนี่ยเข้าไปพี่น้อง สีน้ำลงเห็นบ่ตอนนี้โดดหน้าโดดหลังอยู่ ไปแล้วครับจานอาร์ต นก เหยียบพระเนียดเรา ขั้นฟาดไปกองาไม้ว่าซั่นครับบางยานี่ว่าซั่นก็เลยยังบ่ปลดล็อกบ่ได้ย่างอย่างเดียวครับบัดนี้ ทั้งย่างทั้งจมครับพี่น้อง มื้อนี้ดวงบ่มีว่าซั่นเพิ่นว่า เกือบสิปลดล็อกได้ครับผมแต่ว่าก็ยังบ่สำเร็จอยู่ ตอนนี้ก็เลยเอากล้องไปรุ่นใหม่ว่าซั่นเพิ่นจะสิเข้าบ่เข้าเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็รอรุ่นแต่เจ้า นี่ครับผมเพชรดำนกปลายังบ่เข้าแค่ดีดออกมาดีดเข้าดีดออกอยู่ครับผม ตัวที่ส่งสิเข้าไปแน่ก็ บ่แม่นแควเพิ่นบ่คือจังได๋ ตัวไม้นี่นะครับตัวไม้อ่างมีอ่างพร้อมครับนกป่าตัวนี้เสียงม่วนพร้อมครับผม นี่ คู่อยู่นี่ นกเสียงกลางครับผม เอา เจ้าสิเขาบ่เขาครับพี่น้องรุ่นอยู่ โอ้จานเบียร์ว่าสิไปเอานกลงสั่นครับพี่น้องบ่ได้แท้ซ่องไปซ่องมาว่านกถือแล้วว่าสั่น เรียบร้อยแล้วครับผมแต้มที่สองของจานเบียร์แล้วก็แต้มที่หาของทีมงานครับมื้อนี้ โอ้คักคักคัก เอาจานเบียร์สิไปเอานกลงแล้วก็มาพี่แล้วครับผมตะเว้นกับค่ำแล้วครับนี่ ของผมกับเจ้าเพชรดำกับเบิดแล้วครับเบิดคักเบิดแน่แล้วนกยังบ่สมบูรณ์เต็มร้อยครับพี่น้อง ก็เมื่อยลากเบิดมือบ่นั่นนะครับค่ำมากก็เริ่มบ่เอาละ เริ่มทาตั้งแต่ให้นกปลาบินเข้ามาสิคู่รัดเอารถ ตอนนี้รอจานเบียร์นกลงครับผม จานที่หามาแล้วว่าสั่น จักแมนบ่แมนแล้วเด้อครับพี่น้อง ผมเลี้ยวไปคือบ่เห็นนกดินหน้าค้อน หน้าสั้น คือว่าได้ พูนครับไกลๆพุ่นเด้อครับพี่น้อง ย้อนเสียงความ เดี๋ยวรอจานเบียร์มาพี่ล่ะครับเขายังเบิ่งน้ำกันสิแม่นบ่แม่นก็ได้แต่ผมเลี้ยวเบิ่งคือบ่เห็นดิน คันปกตินกถือมันสิเป็นถุงนะครับของเพิ่นสิเฮ็ดเป็นถุงไว้ สิมาย้อนเตเซอยู่ท้องปลายๆซั่นนี่คือบ่เห็นดินเห็นดัน คือจังใด ผมตาบ่ดี เอาเราค่อยมาลุ้นนำกันครับพี่เดี๋ยวเพิ่นเสียมาฮอดพี่ละครับ เป็นได้ก็ได้ มาแล้วครับจานเบียร์พี่น้องเอ้ยตัวพี่ตัวน้องแล้ว <laughs> มานกถือผมก็เลี้ยวเบิ่งอยู่คอนเกเรอยู่สั่นเลี้ยวไปไกล เอ้ยตาไล่ตาไล่ เอายังสกอร์เท่าเดิมครับพี่น้องว่ามันจะได้หาแต้มบ่แม่นครับ สี่แต้มเท่าเก่าแล้วครับผมตอนนี้จานเบียร์นกลงแล้วผมก็ ทีมไม่เห็นก้อนครับผมบัดท้าฟุกฟุกบัดท้ามีนกปลาหลอนเข้ามา เพราะจานอาก็ยังใส่อยู่พุ่นครับผม เอา ตุนต่อครับผม บุมีหยังแล้วครับพี่น้อง ก็ได้รุ่นแน่เสียวแน่ ได้รุ่นแต่ของจานเบียร์แล้วครับผมเสียวขนาดเลยว่าถึกแล้วสัตว์ <laughs> เฮ้ย เอาครับอ่าทีมงานทั้งหนองบัวลำพูครับอุดรก็จะได้กลับแต่เวียนแน่ครับมื้อนี้ ก็ ปีใหม่หลังจากปีใหม่ก็เขาก็ได้พอกันนี่แหละครับพี่น้องเอา สรุปคลิปครับมื้อนี้พระเอกของงานครับมื้อนี้เจ้าเพชรดำจัดสามแต้มครับพี่น้อง แต้มที่สี่เกือบ ก็แล้วก็นกฝึกของจานเบียร์ตัวหนึ่งครับผมแต้มหนึ่งเป็นสี่แต้มครับร่วม ก็สิขอแจ้งเลยนะครับอ่าผมคิดว่าถ้าลงคลิปนี้ไปก็ต้องมีคนถามแบงเจ้าเพชรดำแหละครับผมคิดว่าต้องมีคนถามแบงล่ะ ก็สิขอแจ้งไปเลยครับผมว่าผมเปิดกันป่วยกันตายไปเนาะครับเนาะพี่น้องก็ หาไปหาไปเท่าครับผมหรือว่าหาพันบาทแล้วครับผมอันนี้ราคาบ่อยากแบ่งเนาะครับเนาะราคาบ่อยากขาย ก็ผู้ใดสู้ได้ก็สู้ครับผมเจ้าเพชรดำครับตอนนี้กำลังมาแรงเหลือเกินพี่น้องฟอร์มกำลังดี เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมกับจานอาร์ตและกับจานเบียร์ต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับครับจานอาร์ตครับสวัสดีครับจานเบียร์ครับสวัสดีครับ อ้าว